สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์ต้อยนะครับสี่คู่มหัศจรรย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะสี่คู่มหัศจรรย์ครับมีเจ็ดมีแปดมีสามมีสองนะครับ เลขออกสามแปดแปดครับผมเนาะแปดกับสามมาบนนะครับแต่เลขออกเบิ้ลนะครับผมเนาะ ส่วนเลขล่างครับผมเนาะเลขล่างก็ไม่เข้านะครับของอาจารย์ต้อยครับผมแต่ว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามอาจารย์ต้อยให้หน่อยนะครับ งวดก่อนครับก็เข้าที่แปดห้านะครับ วันที่สิบหกเมษายนนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าของอาจารย์ต้อยเขาบ่อยอยู่ครับผมอีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามอาจารย์ต้อยให้หน่อยนะครับ ก่อนอื่นครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูเน้นย้ำของเลขวิ่งสนามบินน้ำก่อนดีกว่าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ปีหกแปดนะครับผิดแค่ครั้งเดียวนะครับปีหกแปดครับ ให้ห้าออกห้าหนึ่งล่างครับ ให้เจ็ดครับออกเจ็ดเจ็ดเก้าบนนะครับ ให้ห้าออกห้าหนึ่งล่างครับ ให้ห้าออกห้าศูนย์ล่างครับ ได้เก้าออกเก้าสี่บนครับ ได้ห้าออกห้าหกสามครับมาหลักร้อยครับ ได้ห้าครับไม่เข้านะครับเลขออกหกแปดเจ็ดแล้วก็สามหกครับได้สองครับออกสองสองเจ็ดครับ ได้ศูนย์ครับงวดที่แล้วครับออกศูนย์หกนะครับ ปีหกแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ ปีหกแปดนะครับเก้างวดครับผิดแค่งวดเดียวนะครับเก้างวดครับผมเนาะผิดแค่งวดเดียวครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ งวดนี้ครับงวดนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ให้มาครับผม ให้แปดเม็ดเดียวนะครับให้แปดเม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค แล้วมาดู ที่ผมทำคลิปเมื่อวานครับผมเนาะ สรุปเลขมาแรงครับสรุปเลขมาแรง เมื่อวานนี้ผมทำคลิปสรุปเลขมาแรงครับผมนี่ครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมครับได้หนึ่งเจ็ดครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับได้เจ็ดหนึ่งครับแม่สระบุรีเจ็ดหนึ่งครับของผมหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งทั้งบนทั้งล่างครับ เอฟ ซี โคราชครับหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี เลยก็หนึ่งเจ็ดครับเลขวิ่งสงขลาก็หนึ่งเจ็ดครับเลขล็อกจากกทมก็หนึ่งเจ็ดนะครับอาจารย์รันพนมไพรครับเจ็ดหนึ่งนะครับ สรุปเลขมาแรงครับผมเนาะเก้าสำนักในช่องผมนะครับเทใจให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค มา ดู ต่อเลยครับผม สรุปเด่นล่างครับเมื่อวานครับสรุปเด่นล่างไปด้วยครับเมื่อวานครับเนาะเน้นย้ำกับ เอ ฟ ซี ทางช่องครับสรุปเด่นล่างครับสิบสำนักครับเด่นที่เก้ารองหนึ่งนะครับ เด่นที่เก้ารองหนึ่งนะครับ แคปหน้าจอนะครับ มาต่อมาเลยครับผมสรุปเด่นบนครับเมื่อวานครับผมเนาะผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ทางช่องก็เห็นเยอะมากครับ สรุปเด่นบนเก้าสำนักครับ เด่นที่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ เด่นที่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ นะครับโอเคครับผมเนาะ มาดูของอาจารย์ต้อยดีกว่าครับสี่คู่ มหัศจรรย์ครับผมเนาะว่าจะตรงกันกับของผมไหมเพราะว่าผมลงคลิปตั้งแต่หลังเลขออกครับผมเนาะของผมมีแปดมีเก้ามีห้ามีสี่นะครับ ตรงกันไหมกับของผมครับสี่ตัวเงินล้านครับผมเนาะ มาดูของอาจารย์ต้อยดีกว่าของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ นี่ครับ แปด เก้า ห้า สี่ ตรงกันนะครับกับของผมกับผมเนาะ ที่ผมลงคลิปไปตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นงวดนะครับผมเนาะตั้งแต่หลังเลขออกครับนี่ครับ แปด เก้า ห้า สี่ตรงกันนะครับกับของผมนะครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับ แม่ครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับอาจารย์ต้อย จับให้สี่คู่นะครับ สี่คู่ มหัศจรรย์นะครับของอาจารย์ต้อยครับ อาจารย์ต้อยครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับสี่คู่ มหัศจรรย์ครับ มีตัวไหนเอ่ย มีแปดอยู่ตรงนี้ มีเก้า มีห้า มีสี่ครับ มีแปดมีเก้ามีห้ามีสี่นะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับมี นี่ครับ แปด สี่ แปด เก้า สี่ ห้าแล้วก็เก้า ห้านะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ จับให้สี่คู่ครับ มี แปด สี่ แปด เก้า สี่ ห้า แล้วก็ เก้า ห้าครับ ลงวันที่ สิบหกทับห้าทับ หกแปดครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะของ อาจารย์ต้อยนะครับของอาจารย์ต้อยนี่ครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับ ซึ่งตรงกันกับของผมนะครับซึ่งผมลงคลิปตั้งแต่ ต้นงวดครับผมเนาะตั้งแต่หลังเลขออกครับผมเนาะผมลงคลิปไปครับนี่ครับ สี่ตัวเงินล้านนะครับ แต่ว่าผมจับคู่ให้แค่สองคู่ครับเก้าแปดกับเก้าห้านะครับ โอเคครับผมเนาะมาแคปหน้าจอของอาจารย์ต้อยครับผม <coughs> แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ